คุณลูกค้าครับ มิสเตอร์ประปามาสาระแนะ
ฮัลโหล ว่าไง อ๋อ เออ เดี๋ยวไป ไม่มีใครอยู่บ้าน ใช่ ต้องมาจ่ายค่าน้ำ จ่ายค่าน้ำไง ที่ประปาเมืองกาญไง ใช่ เขาบอกแป๊บเดียว เธอรอเราก่อนนะ เดี๋ยวเราไป เคแหละ จ้า บายจ้า
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
จ่ายค่าน้ำ
ควรนั่งรอสักครู่ค่ะ
จ้า
ขอเชิญหมายเลข 1100 ช่องที่ 6 ค่ะ
อุ๊ย เร็วจัง
ช่องที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ่ายค่าน้ำจ้ะ
จ้า บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
143/17 จ้ะ
โอเคค่ะ ค่าน้ำ 265 บาท รับมา 300 บาทนะคะ เงินทอน 35 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ รบกวนกดคะแนนประเมินให้ด้วยนะคะ
ได้จ้ะ อุ๊ย หนูบริการดีจังเลยลูก ป้าให้ 10 เลย
ขอบคุณค่ะ
เอามี 5 เหรอลูก ป้าให้ 5 แล้วกันนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เอ๊ะ แล้วถ้าไม่สะดวก ไม่มาสำนักงาน จะจ่ายค่าน้ำได้ที่ไหนนะ หนู ป้าไปจ่ายค่าน้ำได้ที่ไหนบ้างอะลูก
ถ้าหากคุณลูกค้าไม่สะดวกมาชำระค่าน้ำประปาที่สำนักงานนะครับ ทางการประปาส่วนภูมิภาคมีช่องทางชำระอื่นๆ ดังต่อไปนี้ครับ การประปาส่วนภูมิภาคทุกสาขาทั่วประเทศ การประปาส่วนภูมิภาคเขต และกองการเงิน การประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ payment.pwa.co.th ชำระผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ mPay AirPay TrueMoney Wallet Counter Service Pay Easy Bill K Plus SCB Easy กรุงไทย Next TMB Touch Blue Pay MyMo และแอปพลิเคชัน Lazada และ Shopee ชำระผ่านตู้ ATM ของธนาคาร ตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทย และตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ ชำระผ่านการหักบัญชีธนาคารทั้ง 14 แห่ง ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารธนชาต ธนาคารทิสโก้ ธนาคาร UOB ธนาคารอิสลาม ธนาคารทหารไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร CIMB ไทย และธนาคาร Land and House ชำระผ่านตัวแทนรับชำระดังต่อไปนี้ เซนเพย์ เทสโก้โลตัส Just Play Pay at Post Counter Service True Money Express Big C M PlayStation และ True Partner ชำระผ่านตู้ชำระเงิน ดังนี้ ตู้ True Money ตู้เติมดี และตู้เติมสบาย Plus ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารทั่วประเทศ ดังนี้ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ชำระผ่านช่องทาง LINE Official @PWAThailand หรือชำระผ่านแอปพลิเคชัน PWA 1662
แล้วถ้าบิลป้าหายล่ะป้าเกินกำหนดชำระแล้วอะต้องทำไงจ๊ะ
หากค่าน้ำเกินกำหนดนะครับ ลูกค้าสามารถชำระได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ หากเกินกำหนด ลูกค้าสามารถชำระค่าน้ำประปาได้ที่ การประปาส่วนภูมิภาคทุกสาขาทั่วประเทศ payment.pwa.co.th หรือสามารถขอบาร์โค้ดใหม่ผ่านทาง LINE Official @PWAThailand เพื่อชำระค่าน้ำประปาที่เกินกำหนดได้เลยครับ วิธีขอบาร์โค้ดใหม่ผ่านทาง LINE Official เพื่อชำระค่าน้ำประปาที่เกินกำหนด ให้ลูกค้าเปิดแอปพลิเคชัน LINE และสแกน QR Code นี้ หรือค้นหา ID @PWAThailand จากนั้นกดเพิ่มเพื่อน กดแชท และกดไปที่ลงทะเบียนเพื่อตั้งค่าการใช้งานครับ จากนั้นใส่หมายเลขบัตรประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อเป็นการลงทะเบียนเริ่มใช้งานครับ จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลเพื่อกรอกหมายเลขผู้ใช้น้ำที่เราต้องการจะชำระเงินครับ กดที่เมนูตรวจสอบค่าน้ำ ชำระค่าน้ำ และกดชำระเงิน ขอบาร์โค้ด ต่อจากนั้นกดขอบาร์โค้ด บาร์โค้ดจะปรากฏขึ้นมา จากนั้นให้ลูกค้ากดบันทึกบาร์โค้ด และนำบาร์โค้ดไปชำระผ่านช่องทางต่างๆ ได้เลยครับ เช่น นำบาร์โค้ดไปชำระผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือชำระผ่านตัวแทนรับชำระต่างๆ ส่วนตอนนี้มีบริการใหม่ Drive to ขับ จอด จ่าย แค่ง่ายๆ ก็สามารถชำระค่าน้ำประปาได้แล้วครับ
การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกรวดเร็ว
มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศ และยั่งยืนด้านการให้บริการ และการบริหารจัดการน้ำประปา
หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่ TWA Contact Center 1662 ครับ